สวัสดีครับผมเราจะเจอกันในวันพุธนะครับเช่นเคยครับวันพุธเช่นเคยในศาสตร์ราหูพารวย การศาสตร์ที่ นำพาให้ท่านมีโชคลาภ ในการจับดาว ให้แปลเปลี่ยนเป็นเงินและแปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันให้ท่านได้ มีรายได้เสริม และนำไปซื้อกับข้งกับข้าวใช้จ่ายสอยกันโดยไม่จำเป็นจะต้องไปทุ่มอะไรมากมายมหาศาลเราหวังแต่เพียงว่าเราขอแค่มีรายได้เสริมแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับผมเรามาคุยกันศาสตร์ราหูพารวย ครับผมอาจารย์กิติภูมิจะขอเสนอใน ดวงดาวคือสี่ดวงดาวในวันพุธนี้ยี่สิบเจ็ดนะครับผมดวงดาวดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์ เลขเจ็ดนะครับอ่าเป็นดาวเสาร์นะครับดาวอยู่ในกลุ่มดวงดาวแห่งบาปพระเคราะห์จะมีความแรงประมาณหนึ่งนะครับผมอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์นะครับเลขหนึ่งครับอยู่ในกลุ่มดาวบาปพระเคราะห์เช่นกันเป็นดวงดาวแห่งความเป็นผู้นำนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับก็คือเลขหกอยู่ในกลุ่มดวงดาวดาวดาวศุภเคราะห์นะครับอีกดาวหนึ่งก็คือดาว พุธนะครับเลขสี่ก็อยู่ในกลุ่มดาวศุภเคราะห์เช่นกันนะครับอันหน้าคือบาปเคราะห์ทั้งสองตัวเลยอีกหลังก็คือ ศุภเคราะห์ทั้งสองตัวเช่นเคยนะครับเช่นกันครับเอามาจับอย่างนี้นะครับลองกากบาทกันไฟกัน นะครับแล้วจับคู่อย่างนี้นะครับลองดูนะครับเราลองมาจับคู่กันเจ็ดหกครับ หนึ่งสี่ครับ หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งสี่เจ็ดสี่ครับ หนึ่งหกครับ นะครับเห็นไหมฮะตรงนี้ เจ็ดหกหนึ่งสี่หนึ่งหกเจ็ดสี่อ่ะ มา อ่านะครับผมตรงนี้นะครับลองดูลองมาไฟไปไฟมานะครับลองดูแล้วก็เอาไปจับคู่แล้วก็เสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับ ย้ำนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในศาสตร์ตัวเลขพวกนี้ผมมีลิงก์ไลน์กลุ่ม และลิงก์ส่วนตัวก็คือลิงก์ส่วนตัวก็คือเบอร์โทรของผมนะครับ add add ส่วนตัวมา add ไลน์ส่วนตัวขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ว่า อยาก จะเข้าร่วมกลุ่มด้วยนะครับผม ทางกลุ่มของเราก็คือมันจะมีการวางตัวเลขแต่ละ แต่ละแต่ละอาจารย์แต่ละแอดมินนะครับไม่ใช่ว่าผมเพียงคนเดียวมีหลายตัวทางเลือกให้ท่านได้ลองไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเบอร์โทรของผมนะครับศูนย์ หก สาม หก ส อง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง มันเป็นเบอร์นี้ก็คือเป็นเบอร์ไลน์ส่วนตัวด้วยนะครับผมแล้วก็ ท่านใดที่ที่ติดตามชมช่องกติลาโหราชาแนลนี้ช่วยกันกดถูกใจช่วยแชร์แล้วก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นฝันกำลังใจและช่วยบอกต่อกันทีเป็นเป็นสะพานบุญนะครับนะครับผมลองพิสูจน์กับผมได้นะครับกับอาจารย์กิติภูมิตักกศิลานะครับผมวันนี้ขอจบนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม